Slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fake fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fake fakeness. Everything I do so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I gotta vendetta against people who patent it Being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks. Isn't is that spitting slow, spitting fast? I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last. And to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the famous. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams, and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead, I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head. ก่อนนะครับผมต้องก็อยากแต่งแบบนี yeah. ้ก็ลองมาแต่งกันได้นะครับคันนี้ก็จะมีกล่องข้างหลังด้วยนะผมคือเท่มากครับเป็นแนวแบบเขาเรียกว่าแนวแบบอเมริกาแนวสแตน์อะไรพวกนี้นะครับผมก็จะใส่กล่องข้างหลังนะครับอันนี้พี่ก็จะแต่งประมาณนี้ทุกคนไม่ได้แต่งอะไรมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่าคันนี้ทําอะไรได้บ้างนะครับผมโอเคนะครับที่หลักคันนี้เนี่ยสามา er รถเปิดประตูได้นะรับน้องนะครับเปิดประตูได้นะผมทุกบานเลยนะไม่ว่าจะเป็นข้างหลังคนขับหรือคนขับหน้ครับผมเปิดได้หมดเลยนะครับทุกคนแบบนี้นะฮะมาดูเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผมว่าคันนี้เครื่องยนต์จะสมจริงหรือเปล่านะผมโอโ้โห้ทน้องเครื่องยนต์คูดเหมือนไม่ใช่คตดเหมือนคือเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เลยอ่ะคือตรงรุ่นเลยนะครับทุกคนนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะไม่คมเท่าไหร่นะผมแต่ว่าเพราะว่ายังเป็นมันเป็นเบตานะครับทุกคนถ้าอัปเดตเสร็จแบบตัวเต็มนะผมคือทุกอย่างสมจรงิงแบบคมเป๊ะเลยนะทุกคนเพราะว่าเกมนี้เขาเน้นคุณภาพอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมโอ้โหรวมๆก็คือว่าโอเคนะผมสวยนะเพราะว่าทําเครื่องมาได้แบบตรงรุ่นเลยนะกับซูบูรุคันนี้นะทุกคนโอเคนะผมจบไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูคันใหม่นะครับจะเป็นรถอะไรนะผมก็ ไปดูว่าพ้องกันอีกเช่นเคยนะผมเลื่อนไปเรื่อยน,นะผมเพราะว่าก็น่าจะไม่อยู่ไกลกันมากนะน่าจุดบริเวณนี้แหละอยู่ใกล้ๆกลกันนี่แหละเลื่อนไปเรื่อยๆครับเห็นบอกว่าเป็นรถรถสปอร์ตนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นรถสปอร์ตรุ่นอะไรเหมือนกันนะผมโอเคนะมาถึงคันนี้ได้นะทุกคนนี่ก็คือคันนี้แหละที่พี่พูดถึงนะถ้าพี่เดาไม่ผิดนี่น่าจะเป็นโลตัสนะครับทุกคนนะครับใครรู้ต้องคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะแต่พี่ทิดว่าน่าจะเป็นโลตัสนะ ไม่ใช่บิ๊กซีแน่นอนครับแล้วก็ไม่ใช่แมคโครนะฮะโอเคคนละเรื่องนะโอเคนะฮะกับเจ้าคันนี้นะผมพี่เรียกว่าโลตัสละกันเพราะว่าท่งมันคุณว่าเป็นจะเป็นโลตัสนะครับมาดูกันนะครับคันนี้มันแต่งอะไรได้บ้างนะว่ามันจะมีชิ้นแต่งอะไรเยอะหรือเปล่านะับคันนี้ก็จะเป็นพวกในส่วนของกันชนหน้าเป็นลิ้นหน้านิดๆหน่อยหน่อยนะฮะก็เป็นสไตล์ของรถซูเปอร์คาร์ครับทุกคนก็จะมีกันชนหลังก็บวกสปอยเลอร์อันเล็กๆนะฮะ แล้วก็ในเรูงในส่วนของอันนี้กันบ้างนะก็จะเป็นการเปิดปะทุนนะครับจะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้แล้วแต่ทุกคนนะครับจะเปลี่ยนเป็นเสาซีเป็นเป็นสีหรือเป็นสีดําก็ได้นะโอเคประมาณนี้ครับของแต่งก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากก็ยังคงเป็นความสปอร์ตอยู่นะกับการเปิดปะทุนโอเคครับเราไปรับชมกันนะว่าคันนี้มันเปิดประตูได้หรือเปล่านะแต่พี่คิดว่าน่าจะเปิดได้แน่นอนนะทุกคนลองกดค้างไว้นะ โอ้โหเปิดได้นะทุกคนเปิดได้ครับเปียวครับเจ๋งมากครับแต่เสียดายครับข้างหลังเปิดไม่ได้นะผมเปิดได้แต่ข้างหน้านะผมข้างหลังเพราะว่ารถพวกนี้มันจะเป็นเครื่องวางหลังนะผมไม่ใช่เครื่องมันไม่ใช่เครื่องวางหน้านะเนี่ยครับเครื่องมันอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนถ้าเป็นเครื่องวางหลังนี่ถ้าเปิด,เป,ดเปิดข้างหลังได้นี่แบบจะเทะมากเลยนะทุกคนแต่เสียดายมันเปิดไม่ได้นะเปิดได้ layout. แค่ฝากระโปรงหน้า ña. เพราะว่าฝากระโปรงหน้ามันเป็นที่เก็บของนะผมโอเคครับเราจะไปหน้าล็อบบี้กันนะทุกคน โอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะคันสุดท้ายแล้วเป็นคันสุดท้ายแล้วที่เขาพูดถึงนะแล้วพี่กอลังจะพูดถึงเหมือนกันนะครับเป็นคันสุดท้ายแล้วนะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นรถที่แบบว่าล้ำหน้ามากครับเป็นรถที่ล้ำหน้าแบบไปแนวแบบอวกาศมากแล้วทุกคนถ้าทุกคนเคยดูหนังเรื่องหนังฟาสะที่ภาคไหนที่ชอนเขาไปทําอะไรรนะถอยู่กับเพื่อนน,ะนี่นี่คันนี้หละทุกคน ที่เขาบินขึ้นไปบนยานอวกาศอะไอ้ที่ว่าเขาจะไปยิงดาวเทียมอะไรพวกนั้นแหละนั่นแหละ,หละคือเหมือนกันเป๊ะเลยนะทุกคนนะครับทรงแบบนี้เป๊ะเลยนะเดี๋ยวพี่จะแต่งให้ดูนะว่ามันเหมือนขนาดไหนนะมันมันล้ำหน้านะครับผมมันรถแห่งอนาคตนะครับของจริงครับผมเป็นรถอาวากาศนะครับคันนี้นะมันไม่ธรรมดาครับเนี่ยก,กดถัดไปเป็นลูกศรเห็นไปข้างบนเนี่ยนะครับน้องๆดูข้างในครับมันไม่ใช่รถนะครับนี่มันคือยานอวกาศนะครับผมเอายานอวกาศชัดๆเลยนะดูดิเดี๋ยวพี่ซูมให้ดูนะครับนี่ครับดูดิ มันไม่ใช่รถแล้วครับขนาดเนี้สายอะไรก็เต็มไปหมดนะดูดิสายอะไรก็เต็มไปหมดเนี่ยนี่พี่แต่งให้ดูนะมันเหมือนอาวกิจนาวากาศอย่างที่พี่พูดจริงรือเปล่านะน้องๆก็ดูดิครับเนี่ยด,ดูครับมันเหมือนขนาดในยานอาวากาศนะครับมีท่ออพ่นด้วยนะทุกคนดูดิโอ้โหนี่มันไม่ใช่รถวิ่งบนถนนแล้วนี่มันยานอาวากาศอัพเฟโล12ปดเนี่ยน้องๆดูดิโอ้โหดูดิไปท่ออะไรท่อในตัดท่ออะไรมีระบบยิงนิวเคลียร์ด้วยนะโอ้โหสุดออดมากเลยนะ โอ้โห oh เหมือนกันนะัคันนั้นเลยนะคันที่พระเอกเอ้ไม่ใช่คันที่เทสเอาไปขึ้นไปบนอวกาศนะทุกคนแบบนั้นแหละนะครับทุกคนเหมือนกันนะสงสัยคันนี้นี่เกิดมาเพื่อลุยสนามฮิมารเลยวะเนี่ยมั่าจะประมาณนี้แหละลุยด่านฮิมาโดยเฉพาะานะคันนี้พี่จะไม่ได้ไปดูเครื่องดูอะไรให้หน,หน้องๆดูนะเพราะว่าทุกซีซั่นนี่มันจะเหมือนกันแหละมันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะผมมันจะไม่เหมือนภาคะครนะผมพี่จะให้ดูภาพรวมเฉยๆนะโอเคนะ พี่จะเปิดประตูคันนี้ให้ดูนะขนาดเปิดประตูยังล้ำหน้าครับพน้องดูดีครับเปิดประตูยังแบบแปลกแนวนะเป็นเหมือนจะบินแล้วเนี่ยครับถ้าติดเอฟลนี่คือบินเลยนเะนี่ยดูรถอะไรมันเหมือนจะบ้านจะช่อง,ของเขานะแล้วเนี่ยแปลกแนวไปอีกทำมานี่เริ่มเกมนี่เริ่มน่าจะแบบไปไกลแล้วทุกคนนั่นเริ่มไม่ใช่เกมแข่งรถแล้วตอนนี้น่าจะบินขึ้นอาวากาศแล้วทุกคนนะครับประตูปิดเหมือนกำลังจะบินอนะ่ะแบบกลางปีกขึ้น2ออันนะทุกคน โอ้โหอย่างล้าอย่างเท่นนะมีระบบอะไรก็ไม่รู้เต็มรถไปหมดเลยนะเออแบกแนวดีแบกแนวดีเดี๋ยวมาดูว่าซีซันหน้าจะมีอะไรนะแปลกๆอีก่นะซีซันนี้ว่าแปลกเราจะดูซีซันหน้าจะมีอะไรแปลกกว่านี้ต้องคอยดูนะครับ